สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านสู่รายการบทเรียนเพื่อชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ วันนี้เราจะมาสู่บทเรียนในบทที่สี่นะครับบทที่สี่ของไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้เรามีผู้มาร่วมรายการสามท่านเช่นเคยนะครับ ด้านขวามือสุดนะครับหนุ่มหล่ออาจารย์หล่อนะครับอาจารย์อนุพงษ์วงศ์จิรโชตินะครับ
ครับ
แล้วก็อาจารย์อภินันท์นะครับวันนี้
ครับ
มาอยู่กับเราด้วยผู้อาวุโสแห่ง Hope Channel นะครับ แล้วก็อาจารย์กังวานไพรพูดจริงนะครับมาอยู่กับเราวันนี้ วันนี้เรามีความชื่นชมยินดีนะครับที่เราจะเรียนเนื้อหาที่จะค่อนข้างยาก แล้วก็เราหวังว่า มันจะไม่ยากเกินไปสำหรับ พี่น้องที่ร่วม ศึกษากับเราที่อยู่ทางบ้านนะครับเพราะเราจะมีพระผู้ช่วย ผู้ที่จะมาสอนเราคือพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับเราจะอัญเชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์มาเป็นครูสอนเราวันนี้เชิญอาจารย์อภินันท์เป็นผู้อธิษฐานเปิดในการศึกษาของเราในเช้าวันนี้ครับ
ข้าแต่พระเจ้าในฟ้าสวรรค์ในเวลานี้เราได้มาร่วมกันเพื่อที่จะศึกษาบทเรียนให้เป็นบทเรียนที่จะเสริมสร้างชีวิตของเราให้มีความใกล้ชิดและเข้าใจและรู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้นเพื่อที่ว่าสิ่งดีนั้นจะได้ปรากฏออกมาจากความสัมพันธ์ที่ดีที่เราได้มีกับพระองค์และไม่เพียงแต่นั้นให้บทเรียนเหล่านี้จะเป็น สิ่งที่จะนำพาชีวิตของเรา ที่จะได้รับพระพรจากพระองค์มากยิ่งขึ้นด้วยในวันนี้เราจึงขออธิษฐานวิงวอนพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน ขอบคุณอาจารย์พินันท์นะครับที่อธิษฐานเพื่อการศึกษาของเราในเช้าวันนี้นะครับ บทเรียนของเราในไตรมาสนี้จะพูดถึงเรื่องของการศึกษานะครับการศึกษาจะเกี่ยวข้องกับการศึกษาผู้ที่เขียนบทเรียนก็จะเป็น ท่านอธิการบดีของมหาวิทยาลัยเซเว่นเดย์แอดเวนทิส ทางอเมริกาเหนือทั้งหมดนะครับรวบรวมความรู้ทุกอย่างบรรจุอยู่ในเล่มนี้นะครับเล่มนี้ก็จะเป็นอีกเล่มหนึ่งที่น่าสะสมไว้นะครับสะสมไว้เป็น หนังสืออ้างอิงของเราในการศึกษาพระคัมภีร์นะครับ ชื่อบทเรียนในวันนี้ชื่อสายพระเนตรของพระเจ้าตามพระคัมภีร์โอ้โหชื่อเรื่องนี้ก็ยากแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเรามีผู้รู้ทั้งสามท่านที่จะช่วยไข ความกระจ่างจะทำให้สิ่งยากกลายเป็นสิ่งง่ายนะครับแล้วก็ทำให้สิ่งที่น่าเบื่อกลายเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ เราจะมาดูที่ข้อควรจำนะครับข้อควรจำน่าสนใจในสุภาษิตบทที่สิบห้าข้อสาม สุภาษิตบทที่สิบห้าข้อสามนะครับอาจารย์ทั้งสามท่านใครอาจารย์อนุพงศ์นะครับเสียงเสียงดีมากครับชอบ
ในพระธรรมสุภาษิตบทที่สิบห้าข้อที่สามนะครับบอกว่าพระเนตรของพระยาเวห์อยู่ในทุกแห่งหน
ครับ
ทรงเฝ้าดูคนชั่วและคนดี
อ๋อครับอันนี้เป็น <laughs> ฟังดูแล้วเหมือนเราไม่มีที่ซ่อนเลยนะครับ <laughs> ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนพระเจ้าก็เห็นนะไม่ว่าเราจะทำดีพระเจ้าก็เห็นไม่ว่าเราจะทำชั่วพระเจ้าก็เห็น กลับมาแสดงว่าพระเจ้าก็รู้ทุกสิ่งทุกอย่างสิอย่างนี้
ครับ
พระเจ้าก็เป็นแหล่งความรู้สินะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ในบทเรียนของเราวันนี้นะครับใน เขาพูดถึงชาวกวีโปแลนด์คนหนึ่งชื่อ เชสเลอร์มิลอสนะครับเชสเลอร์มิลอส เชสเลอร์มิลอสเนี่ยเขาอธิบายถึงเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับเรื่องเกี่ยวกับ
กระต่ายพูดได้นะฮะกระต่ายกระรอกคุยกัน
กระต่ายพูดได้กันอ่า <laughs> แล้วมีอะไรนะแล้วจุดประเด็นสำคัญเขาโยงมาถึงบอกว่า ในฐานะที่เราเป็นมนุษย์เราไม่เคยมองโลกจากตำแหน่งที่เป็นกลางเรามองมันอย่างนั้นเสมอ อ่าผ่านเครื่องกรองอะไรบางอย่าง ก็คือสิ่งที่เราเห็นอยู่ข้างกายอะไรต่างๆเนี่ยมันถ้าเราวิเคราะห์ให้ดีมันจะเป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรมหัศจรรย์ แต่เรากลับไม่ได้มองว่าเป็นเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์เรากลับมองเป็นสิ่งธรรมดาธรรมดาที่อยู่รอบข้างเรา
ครับ
เขาเลยเขียนมาบอกว่า จริงๆแล้วถ้าเราวิเคราะห์ให้ดีสิ่งที่อยู่รอบข้างจะต้องมี จะต้องมาเกิดมาจากสิ่งมหัศจรรย์สิ่งที่เป็นความรู้สิ่งที่เป็น แหล่งข้อมูลสิ่งที่เป็นสติปัญญาที่ล้ำเลิศน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับคือที่เขาเขามองว่าอย่างนั้น ทีนี้เราก็โยงมาที่ เรื่องของ พระเจ้าแสดงว่าพระเจ้าก็จะเป็นแหล่งความรู้ที่มนุษย์ควรจะศึกษาถ้าเราศึกษาพระเจ้าแล้วเราจะได้ความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในโลกนี้
ครับ
เป็นไปได้ไหม
คือ ใช่ครับในเรื่องของการศึกษาเนี่ยหลายครั้งเราอาจจะ พึ่งพิงอยู่กับความคิดโลกทัศน์มุมมองของตัวเราเองในการที่จะคิดหรือว่า ประพฤติหรือว่าตัดสินใจอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าแท้ที่จริงแล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นไปได้ถ้าเราสามารถที่จะหันมุมมองของเราในการมองโลกเข้าใจโลกในมุมมองของพระเจ้าเนี่ยมันน่าจะช่วยให้ชีวิตของเรา สามารถที่จะดีขึ้นได้นะเพราะฉะนั้นในวันนี้เราก็เลยมาพยายามศึกษาว่าในสายพระเนตรของพระเจ้านั่นก็คือ โลกทัศน์ทั้งหมดที่ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์เราสามารถเข้าใจและมองในแบบพระเจ้ามองได้ ถ้าเราได้ศึกษาในแนว ตามคำสอนในพระคัมภีร์นี้นะฮะ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับอาจารย์พินันท์ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปทีละประเด็นนะครับคิดว่าอาจารย์ทั้งละทั้งสามท่านก็คงจะเตรียมค้นหาประเด็นที่อยู่ในบทเรียนแล้วก็อาจจะมีประเด็นข้างนอกบ้างที่เราจะเพิ่มเข้ามาที่ มันถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ตั้งหลายพันปีมาแล้ว
ครับ
แล้วนักวิทยาศาสตร์เพิ่งค้นพบไม่กี่ร้อยปีที่ผ่านมาอะไรแบบนี้นะครับแล้วสิ่งนี้เราก็จะเห็นความมหัศจรรย์ของพระคัมภีร์แล้วเราก็จะโยงไปที่โอ้แล้วผู้ที่เขียนพระคัมภีร์คือใครพระเจ้า เมื่อพระคัมภีร์สำคัญและมหัศจรรย์ขนาดนั้นและพระเจ้าจะมหัศจรรย์ขนาดไหนนะครับอาจารย์หมูมีประเด็นอะไรครับอยากจะพูดแล้วครับ
พอพอเราพูดถึงมุมมองเนี่ยน่าสนใจมากเราเราคิดถึงเราเราลองนึกภาพของ
ครับ
ศิลปะสักหน่อยนะครับมุมมอง ในศิลปะนี้จะมีจะมีมุมมองอยู่สามมุมมอง ที่ให้เราเห็นก็คือ มุมมองของนกมุมมองของนกก็คือการมองภาพจากข้างบน
อืม
มุมมองของมนุษย์ก็คือการมองมองภาพแบบเสมอตัวแบบนี้ครับอยู่อยู่ระดับระดับ ระดับ กลางๆ
ครับ
แล้วก็มุมมองของมด ก็คือมอง มองโลกจากเบื้องล่างมองขึ้นไปข้างบนแบบนี้ครับ
ครับ
พอเราเห็นตรงนี้ปั๊บเนี่ยเราจะเห็นว่ามุมมองของพระเจ้าเนี่ยมองมาปั๊บมัน มันกว้างกว่ามันกว้างกว่า ระหว่างมุมมองของมนุษย์เนี่ยแค่นี้เองแต่ว่ามุมมองของมดเนี่ยยิ่งยิ่งน้อยเพราะว่ามองขึ้นไปแค่นี้แล้วแล้วทุกอย่างมันก็แบบ แบบแบบแบบ แคบๆมากครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือ คือหนึ่งหนึ่งอย่างที่ได้ ได้เห็นถึงการเริ่มต้นเพราะว่าตรงนี้เราบอกถึงมุมมองใช่ไหมครับมุมมองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะพูดถึงมุมมองของพระคัมภีร์และอีกเรื่องหนึ่งที่อาจารย์พูดถึงเกี่ยวกับ สายพระเนตรของพระเจ้านะมุมมองของพระเจ้าเพราะ ในพระคัมภีร์บอกว่าพระเนตรของพระยาเวห์อยู่ทุกหนทุกแห่งทรงเฝ้าดูคนชั่วและคนดีเนี่ยมีอาจารย์อยู่คนหนึ่งได้ได้ได้เคยเล่าให้ฟังว่าสมาชิกโบสถ์ของท่านเนี่ย
ครับ
มาถามมาถามอาจารย์โบสถ์
อืม
บอกว่าอาจารย์ ขออนุญาตดื่มดื่มเหล้าได้ไหม
อืม
ขออนุญาตขออนุญาตดื่มเหล้าได้ไหมแล้วอาจารย์บอกว่า
อืม
อืมไม่น่าจะมีไม่น่าจะไม่น่าจะมีปัญหานะแต่ว่า ช่วยไปดื่มในที่ที่ในที่ที่พระเจ้าไม่เห็นได้ไหม
อืม
ไปดื่มในที่ที่พระเจ้าไม่เห็นได้ไหมเสร็จอีกอีกสัปดาห์หนึ่งกลับมา สมาชิกคนนี้ก็มาคุยกับอาจารย์โบสถ์ว่าอาจารย์ ผมหาที่ที่พระเจ้าไม่เห็นไม่เจอ เพราะฉะนั้นก็อย่าดื่มเลยนะก็อย่าดื่มเลยนะก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากว่าพระเจ้าเฝ้ามองทั้งคนดีเลย และคนไม่ดีครับ
ครับ
สุดยอดเลย
คือในหัวข้อต่อมาก็ได้พูดถึงสายพระเนตรของพระผู้เป็นเจ้าซึ่ง คนส่วนใหญ่ในโลกใบนี้ก็คือมีส่วนน้อยเท่านั้นที่เชื่อในเรื่องว่ามีผู้สร้างแต่คนส่วนใหญ่ในโลกปัจจุบันตอนนี้ก็คือเขาก็ยอมรับในทฤษฎีของวิทยาการและบอกว่าปฏิเสธไม่มีพระเจ้าซึ่งถ้าจะมองไปแล้วก็คงจะเป็นเหมือนมุมมองของมดที่อาจจะแคบไปหน่อย
อืม
เมื่อเทียบกับมุมมองพระเจ้าที่กว้างซึ่งมองจากเบื้องบนลงมาเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าพระเจ้าไม่เปิดเผยก็เป็นเรื่องยากที่เราจะเข้าใจถึงเรื่องราวของพระเจ้าว่าเป็นเช่นไรนะดังนั้นเมื่อพระเจ้าได้ทรงเปิดเผยพระองค์พระองค์เองอย่างดีที่สุดนะผ่าน ถ้อยคำพระวจนะของพระองค์นี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์เมื่อเราได้ศึกษาแล้วเราก็จะเข้าใจว่าแท้ที่จริงแล้วสัจธรรมความจริงของโลกใบนี้ควรจะเป็นเช่นไรนะ
อืม อ๋อเขาบอกว่าอ๋อในวันอาทิตย์อาจารย์กำลังพูดถึงวันอาทิตย์นะครับ
ครับ
บอกว่ามีอาจารย์คนหนึ่งจากมหาลัยออกฟอร์ดได้คิดทฤษฎีมาและทฤษฎีนี้ก็อธิบายสอง
ครับ
สองเหตุผลด้วยกันเหตุผลที่หนึ่งก็คือว่าแท้จริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นความว่างเปล่า
ครับ
เป็นความมีอยู่ในสิ่งที่ไม่มี
ครับ
<laughs> ไม่คือไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีอะไรเลย
ครับ
แล้วก็อันที่สองไม่มีพระเจ้าไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ
ครับ
เกิดมาแล้วก็หายไปคือเกิดยังไงไม่รู้คือ มีก็เหมือนไม่มีเขาบอกอย่างนั้นผมอ่านแล้วก็ยังงงๆอยู่นะครับ
แต่คือเขาเขาได้สรุปว่ามีสองแนวคิดด้วยกันก็คือแนวคิดที่ว่าไม่มี
ครับ ไม่มีพระเจ้าไม่มีผู้สร้าง
ผู้สร้างไม่มีพระเจ้า และก็ทุกสิ่งดำรงอยู่ได้ด้วยตัวของมันไม่มีวัตถุประสงค์ก็คือมันมีอยู่อย่างนั้นด้วยตัวมันเองดำรงชีพได้
ครับ ครับ ฮะ
นะฮะไม่มีผู้สร้างจักรวาลใบนี้
อ่า
สุดท้ายแล้ว ทฤษฎีนี้ถ้าเราเทียบกันไปแล้วมันก็ยังเขาเรียกว่าความสมเหตุสมผลก็ยังจะน้อยกว่าทฤษฎีที่พูดถึงว่าโลกใบนี้มีจุดกำเนิดและทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาพร้อมกับวัตถุประสงค์ในการในการดำรงอยู่ของมันอย่างเงี้ยนะฮะเมื่อเราใคร่ครวญสิ่งที่อยู่รอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นโต๊ะไม่ว่าจะเป็นหนังสือไม่ว่าจะเป็นทุกสิ่งที่เรามองเห็นเนี่ยล้วนแล้วแต่มีวัตถุประสงค์ในการสร้างของมันอยู่ นะเมื่อเราเทียบถึงสัจธรรมความจริงข้อนี้ก็รู้สึกว่าทฤษฎีที่พูดถึงเรื่องของ ว่าไม่มีพระเจ้าดูเหมือนเราจะอ่อนกว่านะฮะ
ก็คือคนยอมรับว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีผู้สร้าง
ครับ
แต่ไปติดอยู่เรื่องเดียวก็คือว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้าง
ครับ
ใช่ไหมครับน่าสนใจนะ
จึงก่อให้เกิดเป็นทฤษฎีวิวัฒนาการเพราะว่าเขาไม่ต้องการยอมรับว่า
วิวัฒนาการมากลบ มีพระเจ้า
มีพระเจ้านั่นเองนะฮะ
ครับ โอเคครับ อืม ในคำถามของวันอาทิตย์น่าสนใจนะครับบอกว่ามุมมองของพระคัมภีร์ต่างจากมุมมองของคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าในโลกนี้อย่างไร เราเคยเจอคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าตอนนี้เรากำลังคุยในกลุ่มของผู้ที่เชื่อพระเจ้านะ
ครับ
อาจจะมีเพื่อน ที่กำลังรับชมรายการที่ไม่ได้รู้เรื่องของพระเจ้าหรือว่าได้ยินมาบ้างเล็กน้อย วันนี้ถ้าอาจจะงงๆว่าเรากำลังพูดในเรื่องอะไรนะครับแต่ท่านฟังติดตามรายการของเราเรื่อยๆท่านจะได้ความรู้แล้วก็ท่านจะมีข้อมูลสนับสนุนในการศึกษาครั้งต่อไปนะครับขอให้ท่านได้ติดตามรายการของเราอย่างสม่ำเสมออย่าลืมกด รูปกระดิ่งนะครับติดตามเพื่อมีรายการอัปเดตท่านจะได้ข้อมูลที่ที่อัปเดตตลอดเวลานะครับ
ครับ
อาจารย์ทั้งสามท่านได้เคยสัมผัสกับคนที่ไม่ได้รู้เรื่องพระเจ้ากับคนที่รู้เรื่องพระเจ้ามุมมองของเขาต่างกันมากไหมครับเวลาเราพูดคุยในเรื่องของสิ่งที่เรากำลังคุยในนี้
เมื่อ เมื่อเราดูในเมื่อเราดูในพระคัมภีร์เนี่ยเราเราเข้าใจว่าสิ่งต่างๆสิ่งต่างๆได้สร้างขึ้นมาแล้วเนี่ย เมื่อเราคุยกับคนคนภายนอกเขา
ครับ
เขาเขาบอกว่าเขาพูดเขาพูดได้ถึงแค่ธรรมชาติ ถึงธรรมชาติทุกอย่างมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ
เกิดจากธรรมชาตินะครับใช่
ขึ้นตามธรรมชาติแล้วแล้วไอ้ธรรมชาตินี่แหละที่ เราในฐานะที่เรา เรียนรู้เกี่ยวกับพระคัมภีร์เรามาวิเคราะห์กันว่าเอ๊ะธรรมชาตินี่มัน มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง เกิดขึ้นมาได้ยังไงแล้วแล้วมันมีจุดประสงค์อะไรไม่ใช่ว่าแบบธรรมชาติคือทุกอย่างมามาปนกันหมดเอาเอามาเทใส่กันแล้วก็มาเป็นคือเอาทุกอย่างมาเทใส่กันแล้วมาเป็นข้าวหรือมาเป็นขนมหรือให้เรารับประทานแบบนี้มันแบบแบบนั้นนี่มันมันยากมากมุมมองที่เราเราพยายามที่จะอธิบายให้เขาฟังอะนะ
ใช่ครับ
ครับ
คำถามที่เมื่อกี้อาจารย์ถามผมเคยเจอบางคนนะฮะที่เขาอาจจะไม่ได้ทันได้รู้จักกับพระเจ้า
ครับ
แล้วเราก็สังเกตว่าชีวิตของเขานั้นเขาจะเจ็บปวดได้ง่ายนะฮะแล้วก็หลายครั้งเขาจะจดจ่ออยู่กับอารมณ์ความรู้สึกของเขามากกว่านะฮะ ซึ่งเมื่อเทียบกับชีวิตของผู้ที่รู้จักพระเจ้าแล้วเนี่ย เราจะสังเกตว่าชีวิตของเขามีคุณค่า โดยเฉพาะเมื่อเขารู้ว่ามีใครสักคนที่รักเขามากๆยอมสละพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อเขาอย่างเงี้ยฮะเราจะมองเห็นว่าคนที่มีความเชื่อในเรื่องพระเจ้าในชีวิตของเขาจะมีความหวังแล้วก็มีความสุขสามารถที่จะเผชิญแล้วก็รับมือกับ อุปสรรคปัญหาที่เข้ามาได้ดีกว่าอย่างเงี้ยนะฮะ
พระคัมภีร์ได้ตอบคำถามนี้นะครับในสดุดีบทที่ห้าสิบสามข้อหนึ่งอาจารย์อนุพงศ์อ่านได้ไหมครับ
ใน
สดุดีบทที่ห้าสิบสามข้อหนึ่งค่อนข้างจะแรงทีเดียวนะครับ
สดุดี
บางครั้งเราก็ เข้าใจอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะ ครั้งที่แล้วเราได้พูดถึงความยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อเกิดแห่งสติปัญญา ในข้อห้าสิบสามจะพูดในทางตรงกันข้ามนะครับ
ในสดุดีบทที่ห้าสิบสามข้อหนึ่งนะครับได้กล่าวไว้บอกว่าคนโง่รำพึงอยู่ในใจว่าไม่มีพระเจ้าพวกเขาเสื่อมทรามและวิธีทางของพวกเขานั้นชั่วช้าสามานไม่มีสักคนที่ทำดี
แรงไหมครับแรงนะ เราจะอธิบายให้กับคนที่ไม่ยอมรับพระเจ้าด้วยพระคัมภีร์ข้อนี้คงไม่ได้นะ เราแค่บอกให้เรารู้ว่า ธรรมชาติของเขาเป็นอย่างนั้น
ผมว่า คนเราอะนะครับถ้าหากว่าเราไม่ไม่รู้จัก กำเนิดที่มาหรือความหมายในชีวิตดังนั้นความดีความชั่วมันไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลย
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยเขาจะทำ ชั่วทำบาปเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมีผลกระทบอะไรกับชีวิตของเขาดังนั้นในนี้ถึงบอกว่าถ้าหากว่า คนที่ไม่ได้ รำพึงอยู่ในใจถ้าไม่รู้ว่าไม่ได้มีพระเจ้าไม่ได้มี ความรอดไม่ได้มี สวรรค์นรกไม่ได้มี ผลกระทบกับการทำชั่วหรือทำดีเขาก็สามารถที่จะทำชั่วได้อย่าง สบายใจแล้วก็ไม่ได้รู้สึก สำนึกในความรู้สึกถูกผิดอันนั้นเลยดังนั้นในนี้ถึงบอกว่าพวกเขาเสื่อมทรามในวิธีทางความชั่วช้าสามานก็จะทำ ต่อไปแล้วก็มากมายเพิ่มขึ้นนะครับผมก็คิดว่าอันนี้ก็คือเป็นมุมมองของคนที่ไม่ได้ไม่ได้ รู้ถึงว่ามีพระเจ้า
ทีนี้เราก็มาดูมาดูที่คำถามว่าความชั่วเกิดขึ้นได้ยังไง
ครับ
มันมันเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่อะความชั่วมันเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วทุกทุกวันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราบอกว่าเราทำความดีพอพอเราทำความดีปั๊บมัน มันก็ต้องมีความชั่วถูกไหมครับพอพอมีความดีกับความชั่วเนี่ยเราก็ต้องมองย้อนกลับไปอีกว่าความชั่วมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ครับถ้าอยู่ดีๆมันมันเกิดขึ้นได้เหรอ ครับเนี่ยอันอันนี้คือนี่สิ่งที่ให้เราต้องค้นค้นคว้าค้นหา แล้วในพระคัมภีร์เนี่ยบันทึกถึงเรื่องราวของการเริ่มต้นของความชั่ว
อือฮึ
การเริ่มต้นของความชั่วในการทรงสร้างของพระเจ้าในในบทเรียนเนี่ยเราพูดถึงถ้าเรามองภาพรวมพูดถึงสายพระเนตรของพระเจ้าตามพระคัมภีร์ใช่ไหมครับเราเริ่มต้นที่ที่การทรงสร้างพูดถึงการพูดถึงการทรงสร้างแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในวันพุธเนี่ยพูดถึงนมัสการพระผู้ไถ่ พระผู้ไถ่แล้วก็เราย้อนกลับมาในวันพฤหัสพูดถึงพระบัญญัติของพระเจ้าเมื่อเราพูดถึงนมัสการพระผู้ไถ่ซึ่งเป็นศูนย์กลางศูนย์กลางของพระคัมภีร์คือการไถ่เนี่ย คือพระองค์มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่ความผิดบาปการการการไถ่นมัสการพระผู้ไถ่การไถ่คือการ การนำการคืนดีระหว่างเราระหว่างมนุษย์เนี่ยกับพระเจ้าคืนดีหากัน แล้วก็ลบล้างความบาป แล้วเมื่อเมื่อพูดถึงการลบล้างความบาปปั๊บเราต้องมองย้อนกลับไปถึงว่าต้นกำเนิดของความบาปมันอยู่ที่ไหน ครับคิดดูว่า ตรงนี้ถ้าเกิดเราไม่เชื่อในทฤษฎีการทรงสร้างที่อยู่ในพระคัมภีร์หรือเรื่องราวการทรงสร้างที่อยู่ในพระคัมภีร์ แล้ว ความบาปที่อยู่ในการทรงสร้างนั่นนะมันเริ่มมันมันก็เริ่มต้นไม่ได้การไถ่ก็ มันเกิดขึ้นไม่ได้นะครับแล้วพระบัญญัติของพระเจ้าก็ ก็ไม่มี ย้อนกลับไปถึงวันสะบาโตก็ไม่ได้เพราะว่าในในพระบัญญัติของพระเจ้าสิบประการนี้เราเราเห็นในข้อที่สี่พูดถึงวันสะบาโต วันสะบาโตนี้ก็ย้อนไปถึงการทรงสร้างของพระเจ้าเช่นเดิม ครับเพราะฉะนั้นทฤษฎีต่างๆที่พยายามบอกว่ามนุษย์เกิดขึ้นโดย โดยความบังเอิญ โดย โดยอะไรก็ไม่รู้พวกนี้มันมันมันจึงไม่สมเหตุสมผลที่ที่ทำให้เราไม่รู้ว่าเออแล้วไอ้พวกความชั่วพวกอะไรพวกนี้มันมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันไม่ ไม่รู้ว่าจะไปถึงไหนแล้วเราจะไปต่อกันยังไงอะไรทำนองนี้
เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะบอกได้ว่าการศึกษาที่แท้จริงควรที่จะนำไปถึงพระผู้สร้าง แล้วก็ ไม่เพียง เราจะพูดถึงเรื่องพระเจ้าเป็นผู้สร้างเท่านั้นแต่ยังจะพูดถึงเรื่องว่าพระเจ้าได้ทำอะไรเพื่อเราโดยเฉพาะในเรื่องการไถ่และยังคงอาจจะพูดต่อไปถึงเรื่องการเสด็จกลับมาของพระองค์นี่ก็เป็นหัวใจสำคัญในเรื่องของการศึกษาคริสเตียนด้วยใช่ไหมฮะ เป็นเรื่องที่สำคัญมาก
อย่างอย่างอย่างการศึกษาเนี่ยอย่างคนภายนอกถ้าเกิดเราพูดถึงก่อนก่อนที่พระเยซูจะบังเกิดหกร้อยกว่าปีเนี่ยเราเรามีปีทาโกรัสปีทาโกรัสพูดถึงทฤษฎี โลกกลม โลกกลมแล้วหลังจากนั้นก็เราเราจะเห็นกาลิเลโอพวกกาลิเลโอพวกนักทฤษฎีพวกนักวิทยาศาสตร์ต่างๆเนี่ยมาพิสูจน์ว่าเป็นความจริงแต่ว่าในพระคัมภีร์เนี่ยบันทึกเกี่ยวกับโลกกลมไว้ตั้งตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
ตั้งแต่แรกแล้ว ในการทรงสร้างของพระเจ้าวันที่หนึ่ง มีเวลาเย็นและเวลาเช้าเป็นวันที่หนึ่ง นั่นแสดงว่ามันมันมีการหมุนเวียน มีมีหมุนเวียนมีฤดูกาลพอมีฤดูกาลปั๊บแสดงว่าโลกเนี่ยหมุนรอบดวงอาทิตย์ตั้งแต่ ในปฐมกาลแล้ว คิดดู มีเวลาเย็นและเวลาเช้ามีฤดูกาลมีดวง อย่างดวงจันทร์แบบนี้เป็นข้างขึ้นข้างแรมมีมีการกำหนดว่าเนี่ยช่วงช่วงไหนของเดือนมีน้ำขึ้นน้ำลงอะไรแบบนี้คือคือพวกนี้มันมันอยู่ใน การทรงสร้างของพระเจ้าตั้งแต่เริ่มแรกคิดดูครับทำทำให้เราย้อนกลับไปถึงว่าการทรงสร้างของพระเจ้าเนี่ยมันมันมีอยู่จริงจนถึงทุกวันนี้ จนถึงทุกวันนี้
คือทฤษฎีทาง
ก็แสดงว่าศูนย์การศึกษาของคริสเตียนเนี่ย ก็อยู่ที่พระเจ้านะ
ครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราสังเกตเห็นว่าผู้ปกครองอะไรแล้วก็แล้วแต่โอ้โหส่งลูกไปเรียนพิเศษอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะ อยากจะให้ลูกเป็นนั่นเป็นนี่ บางครั้งเราอาจจะลืมไปหรือเปล่าว่าแท้จริงและความรู้ อยู่ในบ้าน
ครับ
ความรู้อยู่ที่พระเจ้า เราอาจจะต้องกลับมาทบทวนในเรื่อง ของพระเจ้าให้กับครอบครัวให้กับลูกๆของเราให้มากขึ้นอาจารย์พี่นันจะพูดอะไรนะครับเมื่อกี้
ครับ คือทฤษฎีต่างๆของ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเราก็ในเมื่อเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้แล้วเป็นจริงเราก็ยอมรับแต่ว่าหลายครั้งที่ สมมติฐานต่างๆก็ก็ยังไม่ถูกต้องทั้งหมดนะยกตัวอย่างเช่นเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วก็ ผู้คนก็พูดถึง โลกว่าอยู่นิ่งๆอยู่ใจกลางจักรวาลอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยฮะหรือว่าอาจจะพูดถึงเรื่องของว่าโลกของเราแบนถ้า นั่งเรือไปไกลๆสุดท้ายแล้วมันจะเสี่ยงในการที่จะตกขอบโลกฮะโลกเราแบนเหมือนแผ่นกระดาษ ซึ่ง เราก็ดู และเข้าใจว่าแท้ที่จริงแล้ว ในเรื่องของทฤษฎีต่างๆที่เขาได้พูดถึงเหล่านี้มันก็ยังถูกหักล้างได้วันวันหนึ่งที่มีความจริง ที่เพิ่มมากกว่าอีกนะฮะแต่ว่าเมื่อเราพิจารณาดูจากในพระคัมภีร์ที่ได้พูดถึงว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้าง เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ ยั่งยืนและยังคง ไม่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเลยนะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องของ ทฤษฎีที่ว่าด้วยการทรงสร้างว่าพระเจ้ามีจริงนะครับเป็นทฤษฎีที่หลายๆ ครั้ง ก็ยากที่จะพิสูจน์แต่แต่หลายครั้งก็เป็นทฤษฎีที่เรารู้สึกว่ายั่งยืนและสามารถที่จะเชื่อถือได้นะฮะเมื่อเมื่อมองดูสภาพการของโลกใบนี้แล้วเราก็รู้สึกว่า เป็นทฤษฎีพูดถึงว่าพระเจ้าน่าจะมีจริงนะฮะแล้วก็ ในขณะที่วิทยาการก็พูดถึงว่ามนุษย์ก็จะ มนุษย์ก็จะต้อง พัฒนาวิวัฒนาการสู่จุดที่ดีมากยิ่งขึ้นแต่ว่า เมื่อเรามองดูความเป็นจริงของโลกใบนี้มันกลับสวนทางคือมนุษย์ตกต่ำลงเรื่อยๆ ซึ่งถ้าเราใคร่ครวญดูจากในเรื่องว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างแล้วก็มนุษย์ก็ได้ล้มลงในความบาปดูเหมือนสภาพความเป็นจริงของสังคมก็ก็ยังคงโอนเอ็นไปไปไปทาง เรื่องราวว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างนะฮะ
ในวันพฤหัสนะครับพูดถึงพระบัญญัติของพระเจ้าเนี่ย ถ้าเรามองว่าพระบัญญัติของพระเจ้าเป็น เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงเขียนขึ้นเราเรียนรู้อย่างหนึ่งคือพระบัญญัตินี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าเขียนขึ้นมาใช่ไหมครับด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เองเราทรงมอบให้กับโมเสสอันนี้
ครับ
นั่นแสดงว่าอันนี้มาจากความคิดของพระเจ้าเป็นมุมมองของพระเจ้าอย่างชัดเจนว่าให้ให้เราได้มีโอกาสเรียนรู้แต่ว่ามนุษย์ที่ดำเนินดำเนินชีวิตโดยทั่วไปเนี่ยเขาไม่ได้เรียนรู้ถึงพระบัญญัติของพระเจ้าเหล่านี้หรอก ในในตอนเริ่มเริ่มแรกมีการฆ่ากันการฆ่ากันก็อาจจะแบบ หลบหนีบ้างอะไรบ้างต่างๆมีความบาปมีความละอายการหลบหนีการสารพัดสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย พอ พอเวลาผ่านไปปั๊บเนี่ยมุมมองของพระเจ้าแล้วก็มุมมองของพระคัมภีร์เนี่ยบอกเราว่าสิ่งที่มนุษย์ทำเนี่ย มันผิดมันไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นให้เรา ระวังให้เราหลีกเลี่ยงให้ห่างอย่างเช่นอย่างเช่นพระบัญญัติเรื่องเกี่ยวกับเกี่ยวกับการฆ่าคนแบบนี้อย่าฆ่าคน อย่าอย่าล่วงประเวณีอย่าลักทรัพย์อย่าเป็นพยานใส่ร้ายเพื่อนบ้านแล้วก็อย่าโลภแบบนี้ก็คือทำให้เราหลีกเลี่ยงเพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะมันคือความบาปมันมันทำให้เราเนี่ยได้รับโทษนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา เรามองมุมมองเหล่านี้เนี่ยให้ให้เห็นถึงว่า โอเค สิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่พระเจ้าคิดเนี่ยต่างกัน นะครับแล้วแล้วเมื่อเมื่อพระเจ้าคิดพระองค์ก็บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ให้เราได้เรียนรู้ด้วย นี่นี่นี่แหละคือการเริ่มต้นของการศึกษา
นั้นสิ่งที่เรากำลังพูดถึงทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระเจ้าเรื่องเกี่ยวกับความรู้เรื่องเกี่ยวกับทฤษฎีต่างๆ ที่สอดคล้องทุกอย่างที่เราพูดได้บันทึกอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าหรือที่เราเรียกว่าพระคัมภีร์ไบเบิลนะ แสดงว่า มุมมองต่างๆที่เราสามารถที่จะเทียบเคียงได้ก็คือ เอารับเป็นรากฐานมาจากพระคัมภีร์ไบเบิลนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีมากที่ Seventh Day Adventist คริสเตียนของ Seventh Day Adventist มี พื้นฐานความเชื่อหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรหลักข้อเชื่อนะอยู่บนพื้นฐานของพระคัมภีร์ ซึ่งหลักพื้นฐานข้อเชื่อนี้ไม่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้
ครับ
เราทราบว่าพระคัมภีร์นี้เขียนมาหลายพันปีนะครับแล้วก็ข้อมูลก็ยังอัปเดตแล้วก็ใหม่อยู่เสมอจนถึงปัจจุบันนี้ ดังนั้นเราก็จะต้องกลับมาที่พระคัมภีร์ครั้งหนึ่ง
ยิ่ง ครับยิ่งเราอ่านพระคัมภีร์มากขึ้นเท่าไหร่นะครับมุมมองของเราก็จะเพิ่มแบบเวิลด์เหมือนเหมือนเหมือนสายตาของเราที่มองมองมันก็จะเพิ่มขึ้นเป็นสายตาของพระเจ้ามากขึ้นสายตาของพระคัมภีร์มากขึ้นแทนที่จะเป็นสายตามนุษย์ที่ที่เหมือนมองทั่วไปแบบนี้ครับเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ยิ่งอ่านเยอะเท่าไหร่ การมองการมองของเราก็จะ ยกระดับขึ้นมากเท่านั้น
เราก็จะพบพระบัญญัติของพระเจ้าที่บันทึกไว้อยู่ใน พระคัมภีร์เช่นเดียวกัน
พระคัมภีร์
เราจะพบความดีที่เราควรกระทำอยู่ในบันทึกอยู่ในพระคัมภีร์เช่นเดียวกัน เราจะพบว่าสิ่งที่เราไม่ควรปฏิบัติไม่ควรทำ ก็อยู่ในพระคัมภีร์เช่นเดียวกัน เราจะพบหลักที่ สำคัญ หลักที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพและการดำเนินชีวิตของเราให้ปลอดภัยก็พบอยู่ใน พระคัมภีร์เช่นเดียวกันดังนั้น ผมอยากจะ สรุปดังนี้ก็คือว่าการศึกษาของเรา นอกจากเราจะศึกษาทฤษฎีของทางโลก ศึกษาความรู้ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาร้อยสองร้อยปีที่ผ่านมานี้ อีกประการหนึ่งที่เราไม่ควรหรือว่าไม่ควรที่จะพลาดและเราควรที่จะยึดเป็นพื้นฐานของการศึกษาของครอบครัวของเราด้วยซ้ำไปก็คือการศึกษาพระวจนะของพระเจ้า คุณพ่อคุณแม่ยังเป็น แกเขาเรียกว่าเป็นหลักสำคัญในครอบครัวที่จะ นำพาลูกๆให้กลับมาศึกษา ความรู้ที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ปกครองโบสถ์ศาสนาจารย์โบสถ์ประจำโบสถ์ศิษยาภิบาลประจำโบสถ์ก็เป็น ผู้ที่เลี้ยงที่จะเลี้ยง สมาชิกคริสตจักรของเราให้กลับมา กระตุ้นให้เขา ให้ให้กำลังใจเขาเสริมสร้างกำลังใจให้เขาให้เขากลับมาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าเพื่อเราจะได้เกิดความรู้ไม่ใช่ความรู้แค่เรื่องของพระเจ้าเท่านั้นแต่เราจะรู้เรื่องของ ทั้งโลกเลยนะใช่ไหมครับอาจารย์กังวานไพเพิ่งเพิ่งอธิบายไปแท้จริงทฤษฎีของนักวิทยาศาสตร์ที่เพิ่งค้นพบร้อยสองร้อยปีที่ผ่านมาหรือหกร้อยปีที่ผ่านมาบันทึกอยู่ในพระคัมภีร์ตั้งหลายพันปีมาแล้วนะครับสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ ยังมีเรื่องอีกหลายประเด็นเลยนะครับที่อยู่ในบทเรียนของเราแต่ว่าเสียดายเวลาวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับเราอยากจะพูดท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับถ้าท่านมีประเด็นไหนที่น่าสนใจก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาในใต้ในคลิปของเราหรือว่าวิดีโอของเราได้นะครับส่งข้อคิดเห็นมาหรือจะส่งคำ อธิษฐานเผื่อหรือว่าขอให้อธิษฐานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เกี่ยวกับรายการของเราเพื่อจะทำให้รายการของเราได้ดีขึ้นพัฒนาได้ดีขึ้นนะครับวันนี้เวลาของเราหมดแล้วจริงๆนะครับเราจะต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าขอทุกท่านได้รับพระพรขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรทุกท่านนะครับวันนี้สวัสดีครับ